ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูอำเภอแม่สอดจังหวัดตากกองร้อยเฉพาะกิจรอสี่สามหนึ่งเข้าตรวจยึดรถจักรยานยนต์สองคันบริเวณชายแดนไทยเมียนมาบ้านแม่ตาวหมู่หนึ่งตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากหลังได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบนำรถข้ามฝั่งไปยังประเทศเมียนมา เจ้าหน้าที่พบคนขี่รถจักรยานยนต์สองคนและขอตรวจสอบแต่ทั้งสองคนทิ้งรถและอาศัยความชำนาญหลบหนีไปได้จากการตรวจสอบรถจักรยานยนต์คันหนึ่งไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนส่วนอีกคันทะเบียนกรุงเทพมหานครจึงได้ยึดและประสานเจ้าหน้าที่ศุลกากรและตำรวจภูธรแม่สอดติดตามขยายผลเพื่อจับผู้กระทำผิดมาดำเนินคดี พันเอกณัฐกรเรือนตึ๊บผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจราชมนูระบุว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ได้สั่งกำชับเจ้าหน้าที่คุมเข้มพื้นที่ชายแดนด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อป้องกันการกระทำผิดกฎหมายทั้งการลักลอบขนสินค้าข้ามไปยังฝั่งเมียนมารวมถึงป้องกันชาวเมียนมาข้ามมาฝั่งไทยเพื่อหางานทำซึ่งที่ผ่านมาสามารถจับกุมได้อย่างต่อเนื่อง แหล่งข่าวพื้นที่ชายแดนจังหวัดตากเปิดเผยว่าการสู้รบที่เกิดขึ้นในฝั่งเมียนมาทำให้ชาวบ้านบางส่วนพยายามข้ามมาฝั่งไทยเพื่อหางานทำ